เมื่อวานสักประมาณ 2-3 วันนี้จะมีข่าวอันหนึ่งที่แบบคนไทยเราตื่นเต้นมาก เพราะว่าที่ออสเตรเลียเองเขาเริ่มมีการตัวบทกฎหมายออกมาว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่ มีคนสั่งงานคุณนอกเหนือจากเวลางาน และส่งไลน์มา คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบก็ได้
นะครับเขาเรียกว่าพวกเขาผ่านกฎหมายใหม่ที่ชื่อว่า right to disconnect
ค่ะ
สิทธิในการตัดการติดต่อนอกเวลางานได้ตามกฎหมาย
ค่ะ
Fair Work Commission ศาลยุติธรรมด้านความสัมพันธ์ในที่ทำงานของออสเตรเลียโอ้โหมันมีศาลนี้ด้วยเหรอ
<chuckles> ศาลต้องทำงานหนักมากเนอะเอาคำว่ายุติธรรมมานะ
เขาอธิบายว่านี่ไม่ใช่กฎหมายที่ออกข้อห้ามต่อเหล่าเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าอย่างเคร่งครัดพวกเขาอาจยังสามารถโทรหรือส่งข้อความหาพนักงานหลังเลิกงานได้แต่กฎหมายนั้นคุ้มครองสิทธิของพนักงานที่จะปฏิเสธที่จะอ่านหรือตอบกลับแปลว่าส่งได้นะแต่ไม่อ่านก็ได้หรืออ่านแล้วไม่ตอบก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแปลว่าไม่มีความผิด
ไม่มีความผิดตามกฎหมาย
ตามกฎหมายค่ะแต่ก็ไม่รู้นะคะเป็นความไม่ถูกใจของคนที่สั่งงานหรือเปล่าไม่อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะจริงๆแล้วอะ
อ่ะก็สมมุติว่าผมมีลูกน้องสองคนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมมีงานด่วนมากเลยแล้วผมส่งข้อความหา
อืม
พี่อ้อยกับพี่เป้
ค่ะ
ทั้งคู่รับผิดชอบงานเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ก็พี่อ้อยอ่านพี่เป้ก็อ่านแต่สมมุติว่าพี่เป้ตอบ
ค่ะแล้วพี่อ้อยไม่ตอบ
พี่อ้อยไม่ตอบ
ค่ะ
ไม่ผิดกฎหมายไงแต่ว่า
ใช่ค่ะ ไม่
ในใจผมให้คะแนนต่างกันนะ
ไม่ถูกใจละ ค่ะนะคะคือเขาบอกว่ามันเป็นกฎหมายแห่งการปกป้องเวลาว่างจริงๆแล้วที่ออสเตรเลียไม่ใช่ที่แรกนะคะมีหลายๆที่พยายามจะสร้างสมดุลแห่งชีวิตเพื่อเอากฎหมายนั้นมาปกป้องเวลาว่างให้กับพนักงานด้วยจริงๆย้อนกลับไปเมื่อกี้พี่อ้อยยังบอกทีมงานเลยว่าเยอรมันมีกฎหมายตัวนี้มาตั้ง10กว่าปีแล้วนะตั้งแต่ปี 57อะค่ะ
ครับ อืม
แต่อันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องอีเมลคือถ้าคุณส่งอีเมลถึงลูกน้องก่อน
อืม
9 โมงเช้าและหลัง 6 โมงเย็นลูกน้องสามารถเอาอีเมลนั้น ไปฟ้องร้องได้ นะคะ
แต่อันนั้นคือฟ้องร้องได้แค่ส่งนะแต่ถ้าของออสเตรเลียส่งสั่ง
ใช่แค่ส่ง
อะไรยังไงไม่ผิดแต่เขามีสิทธิ์ไม่อ่านและไม่ตอบแค่นั้นเองนะครับก็ยังเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแหละครับเพียงเพราะว่า
ไม่อ่าน ใช่ค่ะ
เราก็เจอเจ้านายที่ แตกต่างกัน
และพี่ว่าด้วยความแฟร์ค่ะงานบางงานไม่สามารถทำเฉพาะ daytime ได้อย่างเดียวอะ
ใช่มันไม่สามารถ 9 to 5 หรืออะไรได้ครับผม
ใช่ใช่ใช่ค่ะบางงานมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยเธอรบกวนวันเสาร์นะจ๊ะแต่พี่อยากรู้ว่าวันจันทร์ต้องอะไรอย่างงี้งี้ไหมมันก็มีอะค่ะ
ผมว่าในที่สุดก็คงต้องรู้จัก ธรรมชาติของงานของตัวเราเอง
ค่ะ
ครับผมแต่ไม่รู้ถ้าเป็นภูวนาถนะครับ24ชั่วโมงส่งมาเหอะ
เช่นกัน
ผมตื่นมาผมเจอผมตอบได้ผมตอบเลย
ค่ะ
ผมทำได้ผมทำเลย แล้วก็ถ้าบริษัททำกับผมแบบนั้นผมก็โอเค
พี่ว่าการส่งไลน์เป็นการรบ
แต่ไม่ใช่โทรจิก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 อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ พี่เลยบอกว่า ไลน์มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรบกวนเวลาเราน้อยกว่าการโทรศัพท์ตั้งเยอะ
ถูกต้องถูกต้อง
จริงๆใช่ไหมคะ
มีอะไรฝากไว้
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเอง
ค่ะ
และเดี๋ยวสะดวกผมตอบ
ประมาณเนี้ยมากกว่าการที่แบบโทรตอนนี้เฮ้ยเธอขับรถอยู่กำลังอยู่เข้าซอยกำลังคับขันมากอย่างเงี้ย
Green Morning Show.